การใส่นะคะ เราก็จับที่หัวเข่าเป็นหลักนะคะ หัวเข่าในเคสนี้ค่ะ คือเข่าเขางอมากจากการที่ผ่าตัดหลัง แล้วก็นอนหงายมานานประมาณหนึ่งเดือนเนาะแต่ว่าหลังอ่ะไม่ได้มีปัญหาเลยตอนนี้กลายเป็นว่ามีปัญหาเข่าที่เหยียดไม่ได้ ก็เลยทำให้เข่าเนี่ยติดอยู่ในท่างอ ตอนนี้เราก็ต้องพยายามเหยียดเข่าหรือว่าดัดเข่ายืดให้ตรง
อืม
อุปกรณ์ตัวช่วยก็จะเป็นตัวที่เหยียดเข่าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีแกนนะคะ ทั้งหมดหนึ่งสอง
อืม
สามแกนตรงนี้ จับหลักที่หัวเข่าตรงนี้ให้อยู่ตรงกลาง
อืม
อ่ะลองมาจับนะคะ
อืม อืมอืม
เนี่ยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ สายที่รัด ขอโทษนะคะป้า
ไม่ต้องทน
เราก็ค่อยๆกระชับได้ เนี่ยค่ะ มันจะถอดออกมา อันนี้เวลาเราถอดเราก็ถอดคลายบ้าง
อืม
ทุกสองชั่วโมง ยัดลองถอดนะ แล้วจะได้กล้าทำนะคะ เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า ค่ะ เห็นไหม อันนี้ลองใส่นะคะ อ่า ใส่ ที่จับหลักที่
หัวเข่า
ใช่ค่ะ นี่ เขาแกนนี้ประคบอย่างนี้ ถูกค่ะ แล้วก็ อาจจะอันสายบนก่อนก็ได้ บนต่อแล้วล่างต่อเข้าเข่าก่อนก็ได้ค่ะ เพราะมันปรับได้ตลอด ใช่ค่ะ อ่า เอาสายนี้ก่อนนะคะ ต่อ
เราต้องฝืนต้องฝืนเจ็บก็ต้องทน
ต้องฝืนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเข่ายึดแล้วเดินไม่ได้นะ อืม ต้องยืนได้ก่อนด้วยซ้ำ ตอนนี้ยังยืนไม่ค่อยได้เลย อ่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมมันก็จะเริ่มปรับให้ตรงขึ้น กระชับขึ้น อืม ค่ะ ถูกค่ะ แค่นี้ค่ะ
ต้องทนเพราะมันจะยึดให้เข่าไม่งอไง
นี่อ่าเริ่มตรงขึ้นอีกหน่อยนึง นะก็จะง่ายขึ้นอีก พอสักพักนึงอาจจะสักสองชั่วโมงเห็นดูว่าอ๋อเริ่มเหยียดได้เราก็ค่อยๆปรับให้แน่นขึ้น ตอนนอนก็ใส่ได้แต่ว่าวิธีการก็ต้องสังเกตอย่าให้แน่นเกินถ้าเล็บเขียวเล็บอะไรอย่างนี้มันก็ต้องรีบคลายออกเหมือนกันนะหรือคอยถามป้าด้วยก็ได้ปวดไปไหมอะไรแบบนี้ค่ะเวลาถ้าเกิดเสริมให้ลดบวมด้วยก็คือหาหมอนะคะให้ลองให้สูงกว่าระดับหัวใจเพื่อที่จะช่วยในการลดบวมด้วย
เรา เราปรับปรับปลายเตียงได้ใช่ไหม
ได้ค่ะถ้ามีเป็นเตียงปรับได้ก็ปรับได้
เพราะว่าซื้อเตียงปรับได้มา